ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะ ในรายการ Healthy Healthy ค่ะ รายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะ วันนี้แอนตี้มาพร้อมกับเมนูแนะนำห่อหมกปลาช่อนใบยอค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูสุขภาพดีๆนี่เอง ว่าแต่จะดีต่อสุขภาพอย่างไรแอนตี้มีรายงานค่ะ อาหารไทยเรานี่ขึ้นชื่อในระดับสากลเลยนะคะ กลิ่นหอมละมุน รสชาติกลมกล่อม และสรรพคุณจากส่วนผสมของอาหารไทยเรานี่แหละค่ะ ที่กระชากใจใครต่อใคร ให้อยากลิ้มลองรสชาติอาหารไทยมานักต่อนัก แน่นอนว่า Healthy Healthy ไม่ใช่รายการอาหาร วันนี้แอนตี้จึงไม่ได้มาแนะนำวิธีการทำอาหารอะไร แต่จะขอแนะนำเมนูสุขภาพจานเด็ดที่หน้าตาน่ากิน ชวนน้ำลายไหล แล้วยังมีสมุนไพรไทยที่ดีต่อสุขภาพมากทีเดียว เมนูนี้ก็คือห่อหมกปลาช่อนใบยอค่ะ เริ่มที่กระชาย สมุนไพรเด็ดที่ได้สมญานามว่าเป็นโสมไทย ช่วยบรรเทาอาการท้องอืด ขับลม ใบยอ ผักที่มีรสขมเล็กน้อย แต่อุดมด้วยสารอาหาร เช่น มีเบต้าแคโรทีนมาก มีคลอโรฟิลล์ช่วยดักจับสารพิษ และมีแคลเซียมช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน ใบมะกรูด มีเบต้าแคโรทีนสูง มีวิตามินซีช่วยป้องกันอนุมูลอิสระได้ดี รวมถึงมีสารคลอโรฟิลล์ที่สามารถดักจับสารพิษบางชนิด ที่สามารถก่อมะเร็งได้ พริกชี้ฟ้าแดง ให้วิตามินซี เบต้าแคโรทีน สารเหล่านี้มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ และยังช่วยขัดขวางสารก่อมะเร็งไม่ทำให้มาทำร้ายเซลล์ในร่างกายได้ นอกจากนี้ยังช่วยบรรเทาอาการหวัดได้ด้วย และนี่ไข่แดงค่ะ ให้ทั้งเรตินอลและเบต้าแคโรทีน ซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นวิตามิน A เมื่อเข้าสู่ร่างกายได้ค่ะ มื้อเย็นวันนี้จัดห่อหมกปลาช่อนใบยอขึ้นโต๊ะสักจานสิคะ รับรองว่านอกจากจะอิ่มอร่อยแล้ว ยังอุดมไปด้วยคุณประโยชน์นานาประการเลยล่ะค่ะ ไว้พบกับแอนตี้ได้ใหม่กับเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพดีๆ ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.